คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ เด่นวิ่ง3ตัวนะครับโค้งสุดท้ายในงวดวันที่19เมษายนพ.ศ. 2564นะครับกับแนวทางเลขวิ่งนะครับ3ตัวนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับก็มาชมกันก่อนนะครับก่อนจะมารับชมตัวเลขในวันที่19นะครับ ว่าแอดมินนะครับให้ยังไงนะครับเข้าตัวไหนบ้างหลุดตัวไหนบ้างนะครับก็มาตามรับชมกันเลยนะครับ ครับผมสำหรับเลขวิ่งนะครับที่ผมให้ไปนะครับ ในงวดวันที่นะครับ วันที่8นะครับวันที่12หวยลาวพัฒนาไม่ออกนะครับ วันที่15หวยลาวพัฒนาไม่ออกนะครับหยุดสงกรานต์นะครับ เลขที่ผมให้ไปนะครับเลขชุดวิ่ง3ตัวนะครับ มี7นะครับมี9นะครับมี6นะครับที่ให้วิ่งนะครับ สำหรับวิ่ง7นะครับเข้านะครับ7117นะครับอันนี้สายเจาะก็เจาะเข้านะครับผมให้ไป5คู่นะครับ มี70 71 37 77 72นะครับ เลขที่ออกนะครับ211 211 793นะครับ สำหรับเลข6ตัวนะครับ เลขล่างก็9339นะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนี่นะครับ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะครับ สำหรับที่ไม่เข้านะครับคือเด่น6นะครับ6ไม่มานะครับ นี่นะครับก็ถือว่าไม่เป็นไรนะครับ2เข้า1นะครับก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ สำหรับสูตร3ตัวนะครับ แล้วก็นะครับเลข3ตัวก็เก็บเข้านะครับ มันออก793นะครับได้796นะครับ พลาดแต้มหนึ่ง เลขนี้ออก673นะครับถ้าได้9มาอยู่ตรงนี้ก็จะได้โต๊ดนะครับ ก็ถือว่าชุด3ตัวนะครับหลุดโต๊ดนะครับ เข้าเฉพาะชุด2ตัวนะครับบนล่างนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ สูตรชุดวิ่ง3ตัวนะครับในงวดวันที่8นะครับ8 เมษายนนะครับสำหรับวันที่19นะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาตามรับชมรับฟังกันนะครับว่าแอดมินจะให้เข้าต่องวดหรือเปล่านะครับ ครับผมตัวเลขนะครับแอดมินก็ได้คัดลงตารางเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่19เมษายนนะครับพ.ศ. 2564นะครับ ประเดิมหลังสงกรานต์นะครับ เลขในตารางนะครับก็มี9นะครับมี2นะครับมี1นะครับมี3นะครับ มี8นะครับมี7นะครับ สำหรับ เลขในตารางนะครับ ตารางเดินดีนะครับ มาดูชุดวิ่งนะครับก็จะมี9นะครับ9นะครับ2นะครับ1นะครับ วิ่งรูด3ตัวนะครับงวดก่อนนะครับก็ผิดแค่เลข6นะครับ ให้7ไป9ไปก็ถือว่าเข้านะครับ อันนี้ไม่ได้ให้หมดตกใจนะครับอย่าตกใจนะครับไม่ได้ให้หมดนะครับ อันนี้สำหรับสายวิ่งนะครับสายเจาะก็จะเพิ่งตกใจนะครับคนงบน้อยนะครับ สายเจาะก็จะ เจาะให้อยู่นะครับมาดูสายวิ่งนะครับก็จะได้09นะครับ89นะครับ79นะครับ59นะครับ69นะครับ29นะครับ39นะครับ49นะครับ99นะครับ ส่วน2ก็จะมีนะครับโอ้สำหรับชุดเด่นนะครับลืมนะครับ เด่นก็จะมี19นะครับ93นะครับ79นะครับ94นะครับ59 95นะครับ5คู่นะครับสำหรับสายเจาะนะครับสำหรับที่ชื่นชอบ9นะครับ สำหรับเด่น2ที่คัดออกมานะครับสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับก็จะมี02นะครับ82นะครับ72นะครับ52นะครับ62นะครับ92นะครับ23นะครับ12นะครับ42นะครับ22นะครับ สำหรับเด่น2นะครับ สำหรับสายเจาะนะครับที่ชอบ2นะครับเลขที่ชอบออกนะครับกับเลขตารางนะครับก็จะมี72นะครับ82นะครับ92นะครับ12นะครับ23นะครับ5คู่นะครับสำหรับเด่น2นะครับ สำหรับชุดวิ่ง2นะครับ อีกชุดวิ่งหนึ่งนะครับ3นะครับชุดวิ่งตัวสุดท้ายนะครับ ชุดนี้เด็ดมากนะครับมาบ่อยมากที่สุดนะครับนี่นะครับสถิติเขา มาเก็บทุกช็อตนะครับตั้งแต่งวดนี้ก็มา1 1 1มา1 1แล้วก็มา19มา15มา11มา71หนูครับ1งวด2งวด3งวด4งวด5งวดนะครับ9งวดมา5งวดนะครับสำหรับ1นะครับมาแรงนะครับ ก็จะมีนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ01นะครับ81นะครับ71นะครับ51นะครับ61นะครับ19นะครับ21นะครับ 13นะครับ11นะครับ14นะครับสำหรับเลขที่ชอบออกนะครับกับเลขตารางนะครับก็จะเป็น11นะครับ51นะครับ71นะครับ19นะครับแล้วก็18นะครับ5คู่นะครับสำหรับสายชอบ1นะครับ ที่ตัวเด่นนะครับ ถ้าจะเอามาหมดตารางมันก็เยอะนะครับ ถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบที่คัดออกมานะครับก็ต้องเลขตารางนะครับผมก็มีสิทธิ์เข้าเหมือนกันนะครับก็มาดูชุด3ตัวนะครับก็จะมี182นะครับ191นะครับ193นะครับ191นะครับตัวเด่นนะครับส่วน182กับ193ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ มาดูชุด4ตัวนะครับชุด4ตัว ชุด4ตัวนะครับก็จะมีนะครับ1182นะครับ1191นะครับ1193นะครับตัวเด่นนะครับ1191นะครับ ส่วน1182กับ1193ลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูชุดระวังเบิ้ลนะครับก็จะมี77นะครับ11นะครับ66นะครับ99นะครับ33นะครับก็จะให้77 66 11นะครับ77 11 66นะครับ3ตัวนะครับชุดระวังเบิ้ลนะครับ นี่นะครับสำหรับเลขที่ออกไปงวดที่แล้วนะครับก็จะมี2 1 1 7 9 3นะครับ เลข4ตัวก็1793นะครับเลข3ตัวก็793นะครับ2ตัวบน93นะครับ2ตัวล่าง17นะครับ สำหรับแนวทางวันที่8นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มานำเสนอนะครับ แนวทางหวยลาวพัฒนานะครับเด่นวิ่ง3นะครับ3ตัวนะครับในงวดวันที่19เมษายน2564นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนะนำให้ชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับชมเพื่อความสนุกนะครับแอดมินไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ แอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ผมนะครับทำคลิปออกมาต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอให้พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับ ทุกท่านสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ